อีกหนึ่งนะครับความอัปยศที่ต้องให้ต่างชาตินะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปลงนะครับลงข่าวหรือเอาไปเสนอนะครับในประเทศ ของตัวเองนะครับให้ต่างชาติเนี่ยเอาไปทำให้ประเทศไทยอับอายขายขี้หน้าแล้วถึงจะมีหน่วยงานนะครับเข้าไปจัดการหรือเข้าไปดูแล แล้วทำไมนะ ถามหน่อยเถอะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ทำไมไม่รีบจัดการในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดซ้ำๆซากๆพอมีต่างชาติมาถ่ายรูปหน่อย เอาไปลงหน่อย ก็ทำการแก้ไขตรงจุดที่ต่างชาติถ่ายรูปเอาไปลง ทำไมล่ะครับ ทั้งประเทศไทยเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ทีเดียวพร้อมกันหรอครับ นั่นก็คือสายสื่อสารนะครับที่ ระโยงระยางนะครับไปหมด โอ้โหเห็นตามบ้านเมืองของประเทศไทยเนี่ยถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย น่าจะมาช่วยกันนะครับทำให้มันดีขึ้น อย่าให้ต่างชาติเนี่ย ต้องถ่ายรูปเอาไปลงแต่ละจุดละจุดละจุดแล้วถึงจะทำการแก้ไข ถ้าวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละเทศบาลเนี่ย ช่วยกันจัดการเรื่องนี้ ภายใน1 ปีอ่ะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะหมดนะ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่คิดจะจัดการเรื่องนี้ ทั้งที่มันเป็นไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะเพราะสายสื่อสารทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นสายสื่อสารของเอกชน ซึ่งก็ให้เอกชนเป็นคนจัดการเรื่องนี้ แล้วทำไม เจ้าหน้าที่ถึงปล่อยปละละเลยถึงไม่ควบคุมไม่ดูแล ไม่ใส่ใจ ที่จะทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้มันสวยงามของบ้านเมือง ต้องให้ต่างชาติเนี่ยมาถ่ายรูปนะครับแล้วเอาไปประจานให้คนทั้งโลกรู้ว่าประเทศไทยมีเหตุการณ์แบบนี้ มีสาย สื่อสารที่ ระโยงระยางไปหมด แล้วบางครั้งไอ้สายสื่อสารที่ ระโยงระยางเนี่ยขาดมาบ้างทำให้เกิดอุบัติเหตุบ้าง ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปบ้าง ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงไม่มาดูแลถึงไม่มาจัดการให้มันแล้วเสร็จหรือให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยผมถามหน่อยเถอะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ แต่ละหน่วยงานอะ แค่ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองแค่นี้มันก็ทำให้บ้านเมืองสะอาดสงบเรียบร้อยได้แล้ว แต่ทำไมถึงไม่คิดจะจัดการถึงไม่คิดจะดูแลทั้งที่ผ่านไปผ่านมามันก็เห็นในเรื่องสายสื่อสารที่ ระโยงระยางแบบนี้ ไปทางไหนทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณไม่รีบจัดการ ต้องให้ต่างชาติมาถ่ายรูปแล้วเอาไปประจานให้ทั่วโลกรู้ให้ทั่วโลกเห็น แล้วถึงจะบอกว่า กำลังจะจัดการกำลังจะเริ่มดำเนินการ ทำไมคุณต้องรอให้ต่างชาติมาประจานประเทศไทยด้วย ถามหน่อยเถอะครับคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหลายคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคุณไม่ละอายใจบ้างเหรอที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ พวกคุณนั่งทำอะไรกันอยู่ นั่งกินเงินเดือนภาษีประชาชนไปวันๆเหรอไม่คิดจะจัดการอะไรเลยเหรอ ฝากเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อันไหนที่สมควรทำรีบทำซะอย่าต้องให้ต่างชาติมาประจานประเทศไทย